มันคือได้เอาน้ำไปให้มันนี่ โอ้ ต้องราดซุมือบ่ เออ เพิ่นก็ ไก่ก็หลายเนาะ เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ เอาน้ำขึ้นรุดล่ะ เจาะบาดาล แบ่ก็มีบ่ เอาหยังให้มันกินแบ่คือบ่ได้ปล่อย
ปล่อยบ่แม่แม่นี่นะ
โอ้ขยันครับครับ
แม่ฟ้าครับด้วยค่ะ
สาวทิพย์ มีแบ่จักโตแล้วนี่
แล้วก็โต๊ะโผล่นั่นน่ะล่ะ แก้ไปตรงนั้นจ้ะ
โอ้ปล่อยเสือกไปเลยบ่
โอ้แม่น่ะน้ำเจ้าไป
โดย
อืม
มาม่าจับขึ้นมา
ขายยามใดล่ะบัด
นั้นเด้อร้านเราพูดเด้อตรงนั้นเด้อ
ตัวโล
เอาไปไอ้ซักมัน มันพูดเด้อตัวนี้นะ แกไร ปล่อยมือมันออกแกคอมันหัน อย่าแก้เชือกไปได้แม่ซักนะ
เลี้ยงไว้ขายบ่นี่แบ่นี่
เออเรื่องไว้ขาย เขาจะขายเขาขาย
ตัวละจักล้าน
แม่
โอ้
เขาขายแล้วแม่ก็มึงรู้เขา
นี่บ่เฮ็ดจังซี่บ่ซุมื้อบ่
เฮ็ดอย่างนี้เลย
ถ้าอยู่บ้านเฮ็ดจังซี่เลย อืมขยันเนาะ เออยิ้มก็หวาน
เจ๊
แม่มันบ่นี่
แม่มัน
คือมีลูกตัวเดียว
ได้อันแปดโตแล้วก็
โอ
ยัง้ยังเหลือสองโตตัวนึงจะไปซื้อแล้วก็เขาเขาเอานำ
เขาไปเลี้ยงลูกคืองามอยู่พันธุ์ผสมกันตัวใดล่ะนี่
พันแถวกลางบ้านนี่เลย
อืม ตัวผู้หรือตัวเมียน่ะ
ตัวผู้ ตัวนึงจะไปเสื้อ
จักเดือนน่ะ
ก็ได้เดือนหนึ่งนี่แหละ
โอ้ เอาเดือนหนึงก็เอาล่ะ ออกนมแล้วบ่
ยัง
นั่น บ่ได้ไปร้องเพลงบ่
บ่ บ่มีงานไปห้องแต่งานดอก
โอ้งานดองเขาเจ้าให้ จ้างแต่ละเท่าใดล่ะเนี่ยให้ค่าร้องเนี่ย
สามแสนสี่แสนสามแสนสี่แสน
อืม ร้องจักชั่วโมง
ห้องแต่สิบสิบโมงสิบเอ็ดโมงฮอดสี่โมง
อืม แต่ว่าร้องได้แต่ตอนเช้าเนาะกลางวัน กลางคืนบ่ร้องบ่รับงานกลางคืน <laughs> อืม
น้อยโหดเฮ็ดสิเลย เฮ็ดสิเลยโหด ส้ม
เอาขอบใจหลายๆเด้อที่มาเฮ็ดอาหารให้กิน
เนาะ
อาซ้ำนี่ล่ะเนาะ
ขอบใจคือกัน
เออมีโอกาสเจอกันใหม่เด้อ
เนาะ
สบายดี